ใหม่ Isuzu D-Max Magic Eyes ทะยานต่อให้โลกตาม จัดใหญ่ให้กระหึ่ม เลือกคันที่ชอบ ถอยคันที่ใช่ Fast Auto Show Thailand and อี วี Expo สองพันยี่สิบสาม งานจำหน่ายรถยนต์ใหม่ป้ายแดง รถยนต์ใช้แล้วคุณภาพดีมีรับประกัน รถยนต์ไฟฟ้าและเทคโนโลยีด้านยานยนต์แบบครบวงจร ห้าถึงเก้า กรกฎาคมนี้ ที่ไบเทคบางนา เข้าชมฟรี
คุณผู้ชมครับสัปดาห์นี้นะครับต้องบอกว่าพิเศษมากๆนะครับ อีกไม่กี่วันนะครับอีก สามสี่ วันนี้เองนะครับวันพุธที่ ห้า กรกฎาคมนี้นะครับก็จะเปิดงาน Fast Auto Show Thailand นะครับซึ่งจะจัดที่ไบเทคบางนา แต่ว่าวันนี้ที่ผมเอามาฝากกันเนี่ยนะครับต้องบอกว่าเป็นความพิเศษ ซึ่งรถทั้งสองคันนี้นะครับใครที่อยากเห็นคันจริง ไปชมได้ที่ไบเทคบางนา ห้าถึงเก้า กรกฎาคมนี้ครับเอาเป็นว่าเอาฝั่งซ้ายก่อนนะครับของเขาเนี่ยต้องบอกว่าเป็น Honda Civic นะครับจริงๆเขาก็เรียกกันว่าเป็น อี พี สาม นะครับเป็น ยู เค Spec จะเห็นว่ารถคันนี้เก็บรายละเอียดมาดีมากนะครับแล้วก็เครื่องยนต์เนี่ยต้องบอกว่าตัวบล็อกของเครื่องเนี่ยเป็น เค ยี่สิบ ต้องบอกว่าแท้ๆนะครับโดยส่วนมากจะมีการเอาไปอัปเกรดท่อนบนท่อนล่างเอาไป modify แต่นี่พื้นฐานคือ เค ยี่สิบ ตรงๆเลย แล้วก็วัดแรงม้าบน dyno เนี่ยเจ้าของรถบอกว่า สามร้อย แรงม้านี่สบายๆ เรียกว่าขับซิ่งได้ขับใช้งานปกติได้อึดทนอัดยาวๆได้ไม่มีปัญหานะครับเดี๋ยวพามาดูข้างในหน่อยนะครับลองดูข้างในหน่อยว่าเป็นยังไงนะจะเห็นว่าเบาะ Recaro นะครับแล้วก็ตัวรถนี่จริงๆเนี่ยใช้งานได้ตามปกติแอร์เย็นสบายมีเพลงฟังนะครับ ปุ๊บ ทุกอย่างปกติหมดเลยนะฮะ ก็ถือว่าเป็นรถที่สำหรับคนที่ชอบสมรรถนะก็น่าจะถูกใจ ไฮไลท์จริงๆเดี๋ยวพาไปดูอีกคันหนึ่งอันนี้คือแบบ rare item แล้วก็หายากจริงๆผมให้ดูภายนอกก่อนนะครับคันนี้ก็คือ Honda NSX นะครับต้องบอกว่าในรหัสที่คนทั่วไปรู้จักเขาจะบอกว่าเป็น เอ็น เอ ทู นะครับหรือว่า เอ็น เอ สอง เป็นเกียร์หก สปีด ความน่าสนใจก็คือว่าต้องบอกว่าเป็นรถในยุค ต้องบอกว่ายุค เก้าสิบ ต้องเป็นบอกว่าเป็นซุปเปอร์คาร์ของฝั่งญี่ปุ่นเลยก็ว่าได้นะครับ รายละเอียดของรถนะครับตัวเครื่องยนต์นะครับตัวล้อเลอเบรกชิ้นส่วนต่างๆเก็บรายละเอียดมาค่อนข้างสมบูรณ์นะครับ แต่คันนี้พิเศษตรงที่ ถ้าใครสนใจนะครับ อยากเป็นเจ้าของ Honda NSX คันนี้ แอดไลน์มาสอบถามกันได้ครับ เพราะว่า เจ้าของ หาเจ้าของใหม่อยู่นะครับ ราคาตั้งเนี่ยอยู่ประมาณ สิบห้า ล้านบาท นะครับ ต้องบอกว่าไม่รวมทะเบียนนะ เราปิดทะเบียนไว้เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยทะเบียนก็มีมูลค่า แต่เจ้าของเขาอยากเก็บเอาไว้นะครับ ตัวรถเนี่ยราคาตั้งมูลค่า สิบห้า ล้านบาท แต่อยากให้ไปดูตัวรถก่อนนะครับ ดูในห้องโดยสารนะ ต้องบอกว่ายังเนียบกริบนะครับ ดูตัวเบาะ ทั้งในส่วนของเบาะ พวงมาลัยนะครับ เอ่อหน้าป่งหน้าปัดนะหน้าจอ คือต้องบอกรายละเอียดทุกทุกอย่างครบสมบูรณ์นะครับ แล้วก็พร้อมใช้งานได้เลยนะฮะรถคันนี้ สามารถที่จะวิ่งใช้งานได้ตามปกตินะครับ ต้องบอกว่านี่เป็นรถ ในกลุ่มที่ต้องบอกว่าเป็น ลักษณะซุปเปอร์คาร์ที่ผมบอกเลยว่าหาได้น้อยมาก แล้วสภาพสวยๆอย่างนี้นะ ในเมืองไทยเนี่ย เอาเหอะ ควานหาไปเลยนะครับ ทั้งหมดนี้ก็เป็นเรื่องราวที่ เอามาส่งท้ายกันนะครับ เรียกว่าโค้งสุดท้ายแล้วก่อนงาน Fast Auto Show Thailand and อี วี Expo นะครับ ห้าถึงเก้า กรกฎาคม ที่ไบเทคบางนานะครับฮหนึ่งศูนย์หนึ่งถึงหนึ่งศูนย์สี่ นะครับ เจอกันทักทายกันได้ครับ สนใจรถอยากดู NSX คันนี้บอกผมได้ หรืออยากดู อี พี สาม เอาคุยกันได้ อยากดูรถมือสองคันไหน ทักทายสะกิดเรียกคุยกันได้นะครับ แล้วเจอกันที่ไบเทคบางนาครับ
เอาละครับ วันนี้ผมพัฒนเดชอาสาสรรพกิจต้องลาไปก่อน ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านจงโชคดีมีความสุขและกลับมาพบกันสัปดาห์หน้า สวัสดีครับ